สวัสดีครับคุณครูดา
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในหัวข้อที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีป้องกันความประพฤติที่ไม่พึงประสงค์ของเด็ก ด้วยการสอนวิธีควบคุมความโกรธและสิ่งกระตุ้น ในหัวข้อนี้เราจะเรียนรู้วิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งคือ การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา
ค่ะอาจารย์
เมื่อประสบปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่น เด็กหลายคนไม่สามารถคิดหาวิธีแก้ปัญหาได้ ดังนั้นเราจึงอยากให้เด็กได้เรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหา ให้รู้วิธีคิดหาทางเลือกเพื่อแก้ปัญหา รวมทั้งเรียนรู้ว่าวิธีแก้ปัญหานั้นมีผลข้างเคียงที่ตามมา เราสามารถสอนทักษะการแก้ปัญหาให้กับเด็กเล็กได้ กล่าวอย่างสั้นๆ คือ เราอยากให้เด็ก เรียนรู้ขั้นตอนการแก้ปัญหา การคิดหาทางเลือกอื่น เรียนรู้ว่าการแก้ปัญหามีผลกระทบตามมา เรียนรู้ที่จะประเมินวิธีแก้ปัญหาที่คิดได้ ว่าวิธีแก้ปัญหานั้นปลอดภัยหรือไม่ มีใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือไม่ และก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีกับทุกคนหรือไม่ และสุดท้าย จะทำอย่างไรเมื่อวิธีแก้ที่คิดได้ไม่ทำงาน การแก้ปัญหาสามารถทำได้อย่างเป็นระบบ ทีละขั้นตอน ที่ผ่านมามีการเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่ยุ่งยากประกอบด้วย 11 ขั้นตอน ซึ่งอาจจะมากเกินไปสำหรับเด็ก จึงมีการพัฒนาวิธีการแก้ปัญหาที่ง่าย ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนเท่านั้น ดังแสดงในรูป เพื่อให้เหมาะสมกับเด็กเล็ก ขั้นตอนที่ 1 อะไรคือปัญหา ควรสอนเด็กให้ใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นก้าวแรกในการแก้ปัญหา เมื่อเด็กๆกำลังประสบอารมณ์เชิงลบ เช่น ความโกรธ หรือความคับข้องใจ ความรู้สึกนี้เป็นสัญญาณว่าเด็กมีปัญหา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการสอนเด็กเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับอารมณ์ จึงเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นนักแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพ หลังจากที่เด็กรู้ว่าตัวเองมีปัญหา ต่อไปเด็กต้องระบุและอธิบายสิ่งที่เป็นปัญหานั้น ในช่วงแรกเด็กจะต้องได้รับคำแนะนำในการระบุและอธิบายปัญหาให้เหมาะสม ตัวอย่างเช่น เปลี่ยนการระบุปัญหาว่าเป็นปัญหาของผู้อื่นมาเป็นปัญหาของตัวเอง เช่น เปลี่ยนจากการพูดว่าพวกเขาไม่ให้หนูเข้าไปเล่นด้วย มาเป็นการพูดว่าหนูอยากจะเล่นกับพวกเขา การเปลี่ยนการระบุปัญหาเช่นนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่โดยแท้จริงจะช่วยเด็กให้คิดหาวิธีแก้ปัญหาที่ดีและเหมาะสมได้ ขั้นตอนที่ 2 คิดหาวิธีแก้ปัญหา หลังจากที่เด็กสามารถระบุและอธิบายปัญหาได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การคิดหาวิธีแก้ปัญหา เราควรสอนให้เด็กเริ่มต้นจากการพยายามคิดหาวิธีแก้ปัญหาหลายรูปหลายแบบ เพื่อที่จะได้เลือกวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด เราควรให้เวลาพอสมควรในการสอนเด็กให้คิดหาทางเลือกในการแก้ปัญหาที่เด็กพบอยู่ ที่สำคัญคือสอนให้เด็กคิดหาหนทางแก้ปัญหาให้มากที่สุด เท่าที่เด็กจะคิดได้ ไม่ใช่คิดถึงวิธีแก้ปัญหาวิธีเดียว ในช่วงแรกเราอาจจะช่วยเด็กคิดหาวิธีแก้ปัญหาโดยแนะนำบางวิธีได้เช่น ขอให้ผู้ใหญ่ช่วย ถามอย่างสุภาพ เพิกเฉย เล่น พูดว่าโปรดหยุด พูดว่าได้โปรดเถิด แบ่งปันกัน แลกของเล่นสิ่งของกัน รอและผลัดกันเล่นเป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 แต่ละวิธีมีผลกระทบอย่างไร หลังจากเด็กได้คิดถึงทางเลือกวิธีแก้ปัญหาต่างๆแล้ว เด็กสามารถเริ่มประเมินผลที่ตามมาของทางเลือกเหล่านั้นได้ โดยที่เราจะช่วยเด็กได้ด้วยการถามคำถามต่อไปนี้ วิธีแก้ปัญหาปลอดภัยหรือไม่ วิธีแก้ปัญหานั้นยุติธรรมหรือไม่ ทุกคนจะรู้สึกอย่างไรกับการแก้ปัญหาแบบนั้น การสอนให้เด็กเข้าใจผลที่ตามมาจากการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งคือ ให้เด็กเล่นบทบาทสมมติ โดยการให้เด็กคิดวิธีการแก้ปัญหาแล้ว ใช้วิธีแก้ปัญหานั้นกับตุ๊กตาหรือหุ่นจำลอง จากนั้นให้ครูถามเด็กว่า เป็นอันตรายต่อใครหรือไม่ ยุติธรรมหรือไม่ ตัวเองรู้สึกอย่างไร เพื่อนคนอื่นรู้สึกอย่างไร เป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือ เลือกวิธีที่เด็กคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วลองปฏิบัติดู ในขั้นตอนนี้เราควรสอนเด็กด้วยว่า หากปฏิบัติตามวิธีที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว ผลที่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ เด็กควรทำอย่างไร เมื่อวิธีแก้ปัญหาวิธีแรกที่เลือกมาไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เด็กสามารถเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาอื่นที่ได้คิดไว้ในขั้นตอนที่ 2 แล้วลองปฏิบัติตามขั้นตอนที่ 3 และ 4 อีกครั้ง เด็กสามารถทำเช่นนี้ซ้ำๆหลายครั้งจนกว่าจะได้วิธีแก้ปัญหาที่ได้ผล การแก้ปัญหาดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กเล็ก แต่โดยแท้จริงแล้วเราสามารถฝึกให้เด็กเล็กเรียนรู้วิธีแก้ปัญหาได้ ครูควรช่วยเหลือ ให้กำลังใจและส่งเสริมเด็กให้เรียนรู้วิธีแก้ปัญหา โดยการคาดคะเนปัญหาที่จะเกิดขึ้น เช่นเมื่อมีของเล่นหรืออุปกรณ์ใหม่มา อาจจะมีปัญหาที่เด็กแย่งกันเล่นของเล่นหรืออุปกรณ์ใหม่นั้น ในกรณีเช่นนี้ครูควรรีบเข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มของเด็กที่คาดว่าจะแย่งกันเล่น และเมื่อเกิดปัญหาขึ้นจริง ก็แนะนำเด็กให้แก้ปัญหาตามขั้นตอนการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอน โดยครูดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะอาจารย์